สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ ผมและครอบครัวมางานรับปริญญาของน้องฟาร์มนะครับ ใครจำน้องฟาร์มได้บ้างเคยมาออกในคลิปเรา ปีที่แล้วเนี่ยพอดีติดช่วงโควิดเขาก็เลยไม่มีกิจกรรมนี้นะครับ วันนี้เขาให้จัดงานได้นะครับ ช่วงนี้แต่ว่าเราก็ยังใส่หน้ากากกันอยู่ ที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นสนามเบสบอลนะครับ
I refer, of course, to City University's Board of Trustees. As I introduce each member today, please rise, trustees, and then after all introductions, allow us to recognize your contribution and hard work. First, Dr. Ruth Ann Kim Polson Cunningham will be introduced in a few moments.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมเข้ามานั่งอยู่ใน
To finish their degree. You have done an amazing job.
สนาม กีฬาเรียบร้อยแล้วนะสนามนี้คือสนามเบสบอลของเมืองซีแอตเทิลเรา
You have raised amazing 33 years.
T-Mobile Park นะครับ ข้างในนี้อาจจะเสียงดัง
I got to meet many of you.
หน่อยนะ ฮะเมื่อกี้นี่มีปัญหานิดหน่อยตอนที่
More just and more equitable world.
เดินเข้ามาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาตรวจเข้มงวดมากเลย
Thank you.
เขาไม่ให้เอาถุงเอา กระเป๋าเอาอะไรที่มันใบใหญ่เกินเข้ามาอย่าง
Suzanne and I have four children.
ไม้
We know how hard
selfie stick ที่ผมเตรียมมาเนี่ยเขา
parents,
ก็ไม่ให้เอาเข้ามา
we know how hard it is today.
เหมือนกันเลยต้องกลับเอาทุกอย่างไปเก็บข้างหน้าเขาตรวจเหมือนเวลาเราจะไป
Graduates,
ขึ้นเครื่องบินเลย
you did not get here. Tijuana and Mexicali. It is a great pleasure to have Rector Dr. Fernando Leon Garcia. You stayed up late to finish the assignment.
วันนี้นะ ครับน้องฟาร์มจบที่ City University นะครับก็
You gave up a weekend with friends.
น่าจะนั่งอยู่ตรง นู้น
You can meet any challenge.
ไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับ เพราะว่าไกลมาก
We certify that today.
เลยเดี๋ยวสักพักเนี่ยเราคงจะได้ไปเจอนะครับอยู่ด้านนู้น
Congratulations. The work our Canadian students are doing in their communities, leading businesses, and counseling people going through You have been excellent students.
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้น้องชายภรรยาเนี่ยเขาชอบดูเบสบอลเขาบอกผมว่าถ้านั่งอยู่แถวตรงนี้นะฮะจะราคาแพงหน่อยตรงที่เรานั่งเนี่ยแต่ว่าถ้าไปนั่งอีกด้านหนึ่งอะตรงที่เวลาเขาตีลูกโฮมรันแล้วเราจะคอยไปรับด้านนู้นเนี่ยนั่นนะฮะฝั่งด้านนู้นแถบด้านนู้นเป็นต้นไปเนี่ยราคาจะถูกหน่อยนะครับ
Courtney D. McKay, Master of Counseling. Danielle A.
สงสัยน้องฟาร์มจะนั่งอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ
Oh my goodness,
ผมเดินอ้อมมาให้ดูด้านนี้
an honor
นะครับเป็นพวกนักศึกษามานั่งรออยู่ฝั่งนี้นะครับ
to not only myself.
So we can make this world an inclusive one for everyone. Congratulations, graduates. Felicidades, graduados.
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าสังเกตเนี่ยจะไม่มีการ shake hand นะครับ
Master of Science. Shrava Karnan, Master of Science, Computer Science.
School of Business and Management, Bachelor of Arts, Management.
ตอนนี้กำลังตามหาอยู่นะครับว่าน้องฟาร์มนี่อยู่ตรงไหน เพราะมันไกลมากเลยตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะเนี่ย
Roberto Juarez, School of Business and Management, Bachelor of Arts, Management.
ตอนนี้น้องซัมเมอร์ก็กำลังซ้อมกรีดอยู่ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่เจอน้องฟาร์มเลยนะครับ ว่าน้องฟาร์มอยู่ตรงไหน เหลืออีกไม่เกิน 30 คนแค่นั้นนะครับ
Roberto Soto, School of Business and Management, Bachelor of Science, School of Business and Management, Master of Business Administration, Global Marketing Emphasis. School of Business and Management, Master of Business Administration, Global Marketing Emphasis, and Finance Emphasis.
ตอนนี้ ประกาศของน้องฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังรอน้องฟาร์มออกมานะครับ ตอนนี้พวกเรามายืนรอมอบดอกไม้ให้น้องฟาร์ม เฮ้ยเห็นพวกเราไหมอ้าวซัมเมอร์อ๋อนี่นะครับออกมาแล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอาเดี๋ยวมีอะไรฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ไหม
คิดถึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวส่งรูปไปให้
คิดถึงนะฮะคิดถึงถ่ายให้อาจุ๋มอาเชาดู ก็ดีใจกับคุณพ่อคุณแม่น้องฟาร์มด้วยนะครับอาจุ๋มอาเชานะครับช่วงนี้ก็ลำบากนะครับช่วงโควิดนี่ญาติญาติที่เมืองไทยก็เดินทางมาแสดงความยินดีกันคงลำบากนะครับเดี๋ยวเราจะฝากคลิปวิดีโอนี้ไปให้ญาติญาติพี่น้องได้ดูกันนะครับ อันนี้ฟาร์มจบสาขาอะไร
Marketing กับ Finance ค่ะ
อ๋อ Marketing กับ Finance เมื่อกี้เราก็ตามหาอยู่
<laughs> ไม่รู้เขาประกาศชื่อฟาร์มถูกปะตื่นเต้นมากตอนนั้นแบบไม่ได้ยินแล้วว่าเขาพูดอะไร
ต่อไป summer ก็ต้องอย่างเงี้ยใส่ชุดเนี้ย แต่ว่าตาเฮ้ยตานี่เป็นสองข้างเลยนี่ เฮ้ยข้างล่างก็เพิ่งเป็นวันนี้นี่
บวมเลยวันนี้เพิ่งบวมเนี่ยเดี๋ยวดู
โอ้ยตายแล้ว นี่มันขึ้นอีกข้างแล้วเหรอ
ตกลงไปเจอที่ไหน
คุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้มีร้านนี้ด้วยนะฮะดินไทฟงที่ร้านดังๆนะครับเขาก็มีอยู่ในนี้ด้วย อยู่ใน stadium ของมาริเนอร์ วันนี้เนี่ยไม่มีเกมนะครับก็เลยร้านอาหารพวกนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมีขายพิซซ่า มีซูชิด้วย เบสบอลของเมืองซีแอตเทิลนะครับไปแข่งนอกบ้านนะครับวันนี้ก็เลยไม่มีเกมเขาก็เลยสามารถจัดงานได้ เมื่อกี้ผมก็ไปเข้าห้องน้ำมาห้องน้ำใหญ่มากเลย แล้วมีเยอะมีทุกมุม
เออ
ไม่มีอ้าวไม่ได้เอากล้องมาไง
ลืมตื่น
ที่สนาม
โชว์
นี่
ตื่นเต้นมาก
City
ตื่นเต้นมาก
ข้างในเป็นยังไงไหน
ข้างใน
ข้างในมันจะเป็นอะไร
คือใบปริญญาเขาจะส่งมา
อ๋อ
นี้เหมือนให้มาก่อน
ฟาร์มจะฝากอะไรถึงคุณตา
ให้ใครช่วยสอนรับสายหน่อย โทรไลน์ไปหาแล้วรับสายไม่เป็น
โอเค
ไม่ได้คุยกันเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้คุยกัน
อ๋อ
ตื่นเต้นมากตอนที่อยู่ตรงนั้น
ถ่ายวิดีโอนะ
เฮ้ยเมื่อกี้หน้ามาถ่าย
แต่ว่ามันเป็นสีฟ้าแล้วก็เอลลี่ส่งรูปมาบอกว่าไม่ใช่
ต้องหันอยู่นะ
ฟาร์ม
ไม่ใช่
ฮะอ๋อไม่ใช่นะ เขาอ่านชื่อฟาร์มฟังไม่ออกเนาะ
ยื่นใบชื่อให้
นามสกุลอะไรนะฟาร์มนามสกุลอะไร
บูรณาการ
บูรณาการ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคนไทยอีก3คนคือคนอ่านนี่แบบเจองานยากอะ
ยากก็
อ๋อเหรอต่อจากฟาร์มเป็นคนไทยหมดเลย
เป็นคนไทยเป็นเพื่อนคนไทย
ที่เขาให้ดูอะไม่ได้จับก็เลยบอกว่า
ก็ต่างจากที่ไทยพอสมควรที่ว่าไม่มีการซ้อม
อ๋อต่างจากที่ไทยคือไม่มีการซ้อมก่อนฟาร์มบอก
ไม่ซ้อมไม่มีการสอบมาถึงเขาก็จัดเราลงล็อก MBA นั่งตรงนี้ แล้วก็จะได้ใบที่เป็นชื่อมา ไปถึงตรงนั้นก็
Graduates,
ยื่นใบที่เป็นชื่อ
now let me welcome you to the family of.
ของเราให้คนอ่าน
ถือชื่อไปให้คนอ่าน
I encourage you to remain in
แล้วเขาก็ประกาศเดี๋ยวนั้นเลย
contact.
ไม่ต้องมี
อ๋อครับ
Engagement is invaluable
พิธีการอะไรมาก
มานั่งแล้วก็รับเลย
and your university.
รับท่าไหนก็ได้
Gentlemen, platform party and faculty have recessed. Thank you.
แล้วน้องซัมเมอร์ได้กรีดให้ปะเนี่ยเอาจริงอ่ะจริงอ่ะ
ซัมเมอร์กรีด มีแต่แบบกรีดงงๆอ่ะเพราะว่าเอาถึงแล้วเหรอถึง เดี๋ยวก็ต้องถึงวันของซัมเมอร์บ้างนะ อันนี้ก็ President กำลังเดินกลับ ปิดงานเรียบร้อย เครื่องตรวจจับ
เนี่ย president มายืนคุยด้วย
อาวุธ วัตถุนี่นะครับเข้ามาไม่ได้นะครับตอนเข้ามาเนี่ย ไอคนนี้คือใครนะบอย Hall of Fame ใช่ไหม
ประวัติคนของคนคนนี้คือเคนกริฟฟี่จูเนียร์ซีแอตเทิลมาริเนอร์ปี 1989 1999 09 แล้วก็ 2010
คุณผู้ชมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นสถานีโทรทัศน์ King Five นะครับของ local เราเอง อยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ
เป็นนักเบสบอลเนี่ยอ่านตามเนี่ย
อ๋อนี่เป็น Hall of Fame นะ
เป็นนักฟุตบอลของทีมมาริเนอร์
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปหาอะไรทานก่อนนะครับวันนี้
2 ชั่วโมง 30 นาที
โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้เรามากินร้านอะไรเนี่ยไม่มีคนเลย
ใครจะไปกินตอน3 โมงครึ่ง
อ๋อตอนนี้ 3:30 นะครับ 3:30 ก็
40 กว่า
คิดว่าน่าจะคนน้อยนะครับเพราะมันผ่านอาหารกลางวันมาแล้ว โหยดูปูดิ โม
Hey, where's X great?
Benson Hill.
Benson.
Benson Hill.
That's old Sam.
Oh.
Right there. That should still be okay.
ยืนขึ้นให้บีหน่อยตอน
But after
ว่าง
มันมีที่รูดไม่ให้
Wanna
Does this have egg in it?
Egg white.
Egg white.
Yes. Am I allergic to egg?
No.
Okay.
ทำอะไรอ่ะ
This is for drinking.
แต่โมไหวไหม
Oh, fish. For like 6 years.
Oh, he's born in Thailand. But then he moved.
So I have a Thai citizenship.
อ๋อ
สีคิ้วอยู่จังหวัดโคราช
อืม
โมกินมันโถนี่มันโถ
So CQ is in นครราชสีมา
Fried rice.
Yeah. It's northeastern part of Thailand.
Yeah.
You have to put it
200 about 250 miles from Bangkok.
นี่ไง No, you have to put it on yourself.
Hi.
Okay, get no shrimp.
Never seen, I hadn't seen you eat other than anything other than mac and cheese or pizza.
It's okay.
Kind of strange.
No, this is actually bread. This is bread. I eat tortilla. I have nothing else.
ยครบันโถ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พามาดูบรรยากาศการรับปริญญาในอเมริกา แล้วก็ช่วงโควิดนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ในช่อง Djung TV วันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าซัมเมอร์ได้รับซัมเมอร์จะเต้นยังไงซัมเมอร์
Everybody, everybody know you know when they click, click through to the then it's about to be a slow run. I've been coming up hot for a minute.